พุทธศาสนิกชนตลอดไปครับ ในวัน อายุวัฒนะของท่านนะครับวันนี้ Birthday เนี่ยเป็นคำฝรั่งนะครับ คำภาษาอังกฤษ แต่ภาษาบาลีก็ต้องอายุวัฒนะนะครับถามมหาสำราญดู พระนี่จะไม่ใช้คำว่า birthday นะครับ ดูครับตอนนี้ ชาโลเล่ชาโลเล่เดินนะ ตีเข่าครับด้านหลัง ตีหลังไปทีนึง ไก่ป่า ไก่ป่าตั้งรับโกมินเอาว่ายังไงครับชาโลเล่เดินเร็วเบียดตี นี่ครับ ชาโลเล่ โอ้เดินแกเดินหน้าตีหน้ายัดใส่เลยครับชาโลเล่ พี่ไก่ป่าไก่ป่านี่ครับ
โอ้ดักด้วยศอกเหมือนกันครับ แหม นี่วงในครับ โอ้แทงซ้ายครับไก่ป่า อ้าว เริ่มจะมีเสียงเฮขึ้นมาครับกระดูกการผ่านมวยอยู่ที่ซันโลเล่นะพี่อุทิศนะ
แต่ว่าดาวรุ่งนี่ต้องมอบให้เขาละไก่ป่าครับ นี่ครับโอ้โห
หมดยกที่3ครับ
เอาละครับท่านผู้ชม
โกมินวางแล้ว 5,000 นะครับ
จงสนั่นเกียรติต้นแก้วเก็บมาด้วยนะครับ 5,000 เท่าๆกัน จะต่อจากพระจันทร์ฉายกับเพชรน้ำหวานนะครับ คู่ต่อไปนี่มงคลเพชรกับเต็งหนึ่งก่อนนะครับ พระจันทร์ฉายเพชรน้ำหวานแล้วก็จะเป็นโกมินกับจงสนั่นครับ
เอาเสียวินจงสนั่นขออีก200ครับ
เนื่องจากว่า
ขอกับขอหน่อยพวก
โกมินมา 5,000 จงสนั่นมา 5,000 เท่ากับ200นะครับ ทางด้านเฮียวินหยัดเอามาเพิ่มอีก200ครับ
ต่อไปก็เกมยก4นะครับ
เอาละครับชาโลเล่เดินต่อครับยกนี้ ยก4แล้วครับยกทำแต้มครับ นี่ครับ ไก่ป่าก็คล้องแล้วก็พยายามจะ ตี แต่ชากเสียบเข้าไป ชาโลเล่เด้งตีขวา
ยก4ยกสำคัญครับ
เอาละครับตอนนี้ชาโลเล่เข้าเกียร์เดินหน้า เดินจะลุยแล้วครับขณะที่ไก่ป่า ตั้งรับคอย เตะแล้วก็สวนด้วยเข่านะครับ เอาละครับชาโลเล่ตามใบสั่งครับเดินขยี้เลยครับ โดนหมัดโดนศอกของไก่ป่าเหมือนกัน เอาละครับไก่ป่าคล้องแล้วคล้องแล้วตีได้ไหมไก่ป่า ดูครับ ไก่ยังบินไม่ขึ้นครับไก่ ชาโลเล่เดิน แข้งขวามาต่อยซ้ายตีเข่าขวา ไก่เอาไก่โอ้โห
พยายามขยับครับชวนทะเลาะครับซาโลเล่เอาโดนซ้ายไก่ป่าครับ ขวามาซาโลเล่ของเอาเด้งซ้ายไปไก่ป่าขวาคืนมาซ้ายไปซ้าย เด้งซ้ายเอาแยกครับอาจารย์สมเพียรชัยสุวรรณ
อ้าว ไก่ป่ามีเฮแล้วตอนนี้ไก่ป่ามีเฮแล้ว
โอ้เอา โอ้ทั้งแข้งซ้ายแล้วก็ดักศอกครับซาโลเล่ไม่สนชน
เอ้าไก่ป่า ชาโลเล่บอกนอกไม่สนชนในอย่างเดียว
ว้าวแม่โดนเหลี่ยมเลยครับ
เฮ
เอาแล้วหมดยกที่4ครับแฟนๆ
เอาละครับ อะไรจะเกิดก็ต้องเกิดนะครับ อีกยกเดียวรู้กันครับ คู่ต่อไปก็มงคลเพชรศิษย์ว่าน้ำกับเต็งหนึ่งสอรักชาติครับตามด้วยพระจันทร์ฉายเพชรน้ำหวาน โกมินกับจงสนั่นครับเตรียมไว้เลยครับ แล้วก็ไปที่น่าจะเป็นมงคลทรัพย์ M16 และเพชรลือชัยจงอ่างดำนะครับ
มงคลเพชรวางแล้ว 13,200 นะครับ 13,200 ให้ทางด้านของเต็งหนึ่งสรักชาติเก็บมา ต่อไปก็เกมยก5ยกสุดท้ายนะครับ
เอานะครับต้องบอกว่าคู่นี้นะครับเอียดอาร์ตนะครับ กอไผ่เสียดสีอีกแล้วครับ
โอ้ซ้ายก่อนเลยครับไก่ป่าครับ ซ้ายมาอีก เอาซาโลเล่ของพยายามบิดมาแทงขวา เด้งซ้ายคืน ซ้ายคืนไป
เอาละครับทีมงานจากสว่างวีระวงศ์
โอ้เอา
นี่ มีศอกดักเอาไว้ด้วย
โอ้กลายเป็นมวยถูกคู่แล้วพี่อุทิศตอนนี้
ขณะที่ ชาโลเล่แกนี่นอกไม่สนขอชนด้วยใน ขณะที่ไก่ป่าก็มีนอก มีสายจับ มี
นี่ของครับของ
ตี
แทงซ้าย เด้งขวาคืน
เอาละครับ เอาละครับ อาจารย์สมเพียรแยกออกไป
ซ้ายไปอีกครับ
เอาละครับ
ซ้ายอีกเอ้า
โอ้ยทำได้ต้องทำนะครับ ทำได้ต้องทำครับแม่ ชาโลเล่ ออกมาถอยโดนแข้งไปสองที
เอาแล้วคิดผิดคิดถูกครับแบ้บนี้เอาแล้วแม่บรรยากาศปั่นป่วนเจียวเจ้าแม่ซาโลเล่ก็มองพี่เลี้ยงน้ำเงินไปด้วย
โอ นี่ครับ รู้เขารู้เราว่างั้นเถอะ
เอาแล้วเอา
โอ้ ย
แข้งขวาคืนเหมือนกันซาโลเล่
ขณะที่แข้งซ้ายของไก่ป่านี่แม่ไม่ธรรมดาทีเดียว ต่างคนต่างได้ว่างั้นเถอะ โอ้
โอ้ซ้ายไปอีกแล้ว เอาแล้วครับ
โอ้ เอาละครับ รอผลสักครู่
เอารอผลจากเป็นทางการนะครับ
เอาละครับนี่อาจารย์บอยอภิชาติขึ้นมาแล้ว คำตอบสุดท้าย โอ
โอ้มาพ้ลิกล็อกยก5ยกสุดท้าย